สวัสดีครับมาพบกับรายการเจาะลึกรถมือสองอีกครั้งนะครับ วันนี้หัวข้อที่เราจะคุยคุยเรื่องอะไรกันนะวันนี้เราจะคุยกันเรื่องโอนลอยจ้ะนะโอนลอยต้องบอกก่อนเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องประเด็นที่หลายคนเขาถามถึงนะว่าอย่างเวลาซื้อหรือขายเนี่ย ลูกคุณลูกค้าเอารถมาขายที่โชว์รูมอย่างเงี้ยแล้วมีคนมาซื้อนะมาซื้อก็คือทางเต็นท์เอยหรือว่าจะเป็นโชว์รูมรถใหม่ก็แล้วแต่นะที่เป็นเอามาแลกรถอย่างเงี้ย ก็จะมีการซื้อขายกัน แล้วก็มีการเขาบอกให้เซ็นโอนไว้เซ็นโอนไว้หมายถึงว่าเซ็นโอนลอยไว้อย่างเงี้ย ข้อนี้มันมีข้อเสียไหมวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้นะครับ เรื่องโอนลอยเนี่ยเป็นเรื่องที่คนเขาถามมาเยอะนะว่าเอ้ย มันควรจะทำ เป็นเรื่องเอกสารเซ็นโอนแล้วก็โอนให้กับผู้ขายให้จบเลยกระบวนการหรือเปล่าหรือเราแค่เซ็นโอนลอยไว้เฉยๆก็ได้ จริงๆคำตอบมีนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าให้ถูกต้อง ต้องโอนให้เรียบร้อยเลยนะหลายคนเนี่ยจะเจอปัญหาหลังจากที่ทำธุรกรรมไปแล้วนะว่าเอ๊ะทำไม ฉันขายรถคันนี้ไปแล้วอยู่ๆใบสั่งมาที่บ้าน อ่าเคยเจอไหมคิดว่าหลายคนเคยเจอนะเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติเพราะคุณโอนลอยไว้ นะแล้วก็ชื่อของคุณเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ทางทะเบียนเนี่ยยังไม่ได้โอนทางขนส่งเนี่ยเขายังไม่ได้รับเรื่องการว่าโอนไปให้ ผู้ขายอย่างถูกต้องเพราะฉะนั้น กรรมสิทธิ์ของเจ้าของรถยังคงเป็นของผู้ขายคนเดิมอยู่นะก็คือเจ้าของรถในเล่มนั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกเลยว่าอันนี้ก็เสี่ยงนะมันก็จะมีประเด็นเรื่องว่าเอ๊ะทำไมใบสั่งมาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ที่ยังเป็นแบบเรียกว่า ภาระผูกพันน่ะมันยังมาอย่างที่เจ้าของรถเดิมอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยจะให้บอกเลยว่าข้อดีของการโอนลอยเนี่ยจะบอกเลยแทบไม่มี ผมบอกก่อนเลยนะไม่มี ถ้าจะทำให้ถูกต้องกระบวนการคือจะต้องโอนให้เรียบร้อยเลยนะครับอย่างเช่นที่ Exclusive Motor ของเราเนี่ยเราก็จะทำเรื่อง เอกสารนะให้เรียบร้อยเซ็นเสร็จ โอนเข้าชื่อบริษัทให้เรียบร้อยเลยนะก่อนจะจัดจำหน่ายให้กับผู้ซื้อที่จะมาซื้อรถกับเราอีกทีคุณลูกค้าจะมาซื้อรถกับเราอีกทีเพราะฉะนั้นเล่มจะต้องถูกโอนมาเป็น Exclusive Motor เรียบร้อยนะครับอันเนี้ยคือกระบวนการที่ถูกต้องแล้วคุณลูกค้าที่เอารถมาขายกับผมก็จะไม่เจอปัญหาเรื่องว่าเอ้ยทำไมมีใบสั่งย้อนหลังหรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งจริงๆต้องบอกก่อนเลยว่ากระบวนการเนี่ยมันปลอดภัยทั้งผู้ซื้อแล้วก็ปลอดภัยทั้งผู้ขายด้วยนะ คือปลอดภัยไม่ใช่แค่เรื่องของผู้ที่เอารถมาขายปลอดภัยกับกับทางตัวผู้ประกอบการด้วยเช่นกันแต่หลายผู้ประกอบการจะบอกว่าเฮ้ยจะทำโอนมาหลายต่อทำไมนะเพราะว่าอย่างสมมติยกตัวอย่าง เซ็นเสร็จ ไม่ได้โอนลอยนะโอนเข้า ผู้ที่รับซื้อเลยอย่างเช่นผู้ประกอบการอย่างพวกผมเนี่ยเขาก็จะบอกว่ามีข้ออ้างว่าเอ้ยมันกลายเป็นรถหลายมือนะเช่นสมมุติรถจาก นางสาว A ขายมาให้กับทางเต็นท์ Exclusive Motor ถ้าไม่โอนโอนลอยมันก็จะเป็นชื่อนางสาว A แล้วโอนไปที่ผู้ที่จะมาซื้อรถผมอีกทีหนึ่งทันทีเลย เวลาผู้ขายขายก็จะบอกอ๋อรถมือเดียวเขาคุยได้นะแต่จริงๆเนี่ย ถ้าโอนเข้าเป็นชื่อ Exclusive Motor เนี่ยไปถึงผู้ที่ที่สามบุคคลที่สามที่จะมาซื้อรถต่อเนี่ยมันจะกลายเป็นสามต่อแล้วไง หลายคนก็จะบอกว่าโอ้ยอย่างเงี้ยเวลาคุยขายก็คุยยากหรือ เวลาโอนอีกทีนึง โอ้ยต้องเสียค่าธรรมเนียมในการโอน มันก็เป็นค่าใช้จ่ายของทางเต็นท์ใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าก็โอนลอยไว้เลยก่อนดีกว่าแต่จริงๆจะบอกก่อนนะว่าจริงๆวิธีทำที่ถูกต้องเนี่ยโอนให้จบไปเลยเพราะค่าโอนก็ไม่กี่ตังค์นะครับอันนี้ต้องบอกอย่างนี้เลยแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ เรื่องของ ภาระผูกพันเนี่ยผมเลือกว่ามันสำคัญกว่า นะการที่เราไม่โอนข้อเสียมีอะไรบ้างนะข้อแรกเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างให้ฟังนะภาระผูกพันที่มันตามมา เพราะฉะนั้นถ้าไม่โอนเป็นโอนลอยมาเนี่ยคุณลูกค้าจะเจอปัญหาเรื่องอย่างเช่นใบสั่งอันนี้เป็นเรื่องแบบหยุมหยิมเล็กๆนะผมบอกอันนี้คือเรื่องเคสเล็กๆเลย เรื่องใบสั่งเอ่ยเรื่องอะไรเอ่ยเนี่ยมันจะมาโอกาสมาจะไปที่เจ้าของรถเดิมเนี่ยเป็นไปได้นะครับ ในกรณีที่แย่กว่านั้นนะเช่นสมมุติรถเกิดไปชนใครเสียชีวิต นะอันนี้โอ้โหภาระผูกพันมันใหญ่ขึ้นนะ มันจะไม่ใช่แค่แบบโดนแค่ค่าปรับละสมมุติยกตัวอย่างเกิดไปชนใครเสียชีวิตโอ้เจ้าของรถยังเป็นเจ้าของรถคุณโดนเรื่องแจ้งความมาแน่นอนนะครับเพราะกรรมสิทธิ์ยังเป็นของคุณอยู่นะรวมถึงการกระทำผิดกฎหมายใดๆนะเช่น ผมยกตัวอย่างเอาไปขนยาเสพติดนะอย่างเงี้ยอันตรายนะมันจะกลายเป็นภาระผูกพันกลับมาที่เจ้าของรถเดิมเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นข้อเสียสำหรับต้องบอกเลยผู้ที่เอารถมาขายเนี่ย ผมว่ามันเสี่ยงเกินไปที่พวกท่านเนี่ยจะมาเจอปัญหาย้อนหลังแบบนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำที่ถูกต้องก็คือโอนไปเลยนะก็เราก็คุยกับผู้ที่จะรับซื้อรถเราไปเลยว่า โอนให้เรียบร้อยเลยนะอ่าอย่างเงี้ยก็จะไม่เจอปัญหานะครับบางทีเนี่ยพอผู้ขายเนี่ยเขาขายรถไปแล้วเขาก็อาจจะไม่ได้เอามาขายเองก็ได้อาจจะมี พ่อค้าคนที่สองคนที่สามคนที่สี่มาขอรับซื้อคันนี้ต่อไปอีกทีนึงทีเนี้ยมันจะไล่ไปไม่เจอแล้วถ้าโอนลอยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันจะไล่หารถไม่เจอแล้ว ว่าเฮ้ยรถตอนนี้มันไปตกอยู่ในมือของคนไหนต่างจังหวัดที่ไหนไม่ยอมโอนนะอันนี้ผมว่าสุดท้ายเสี่ยงกับผู้ที่เอารถมาขายคนแรกเลยนะครับเพราะฉะนั้นวิธีที่ดีคือ อ่าให้โอนให้เรียบร้อยเลยเพราะ Exclusive Motor ของเราเนี่ยโอนทุกคันนะครับเราบอกงี้เลยเราโอนทุกคัน หลายหลายครั้งลูกค้าถามเอ้ยทำไมรถคันนี้มันสองมือสามมือแล้วล่ะเราก็บอกว่าอ๋อจริงๆอ่ะมือเดียว เราก็ให้ดูเล่มไปเลยนะเพราะเล่มมันก็จะระบุนะเช่นเล่มของ The Exclusive Motor ของเรานะครับก็อันนี้ผมให้ดูนะเป็นตัวอย่างนะเล่มที่โอนอันนี้โอนเข้าชื่อบริษัทเรียบร้อยหมดนะครับก็เนี่ยจากเดิมเนี่ยอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตเบลอไว้ด้วยนะครับอันนี้เป็นของบริษัท leasing บริษัทหนึ่งนะครับแล้วก็มีชื่อผู้ครอบครองอะไรให้เรียบร้อยหมดเนี่ยแต่ว่าเวลาเราซื้อเข้ามาเสร็จเราก็จะโอนเข้านี่ชื่อบริษัท The Exclusive Motor แบบนี้เลยหลายท่านก็จะบอกอุ้ยรถสองมือหรือเปล่าเปล่าเนี่ยรถมือเดียวจริงๆแต่เราจำเป็นจะต้องโอนเข้าชื่อบริษัทเราก่อนเพื่อความถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยนะครับทั้งผู้ซื้อและผู้ขายอย่างที่ผมเรียนนะแล้วก็ตรงเนี้ยพอ บุคคลท่านต่อไปลูกค้าท่านต่อไปที่มาซื้อก็จะอยู่ในเล่มตรงนี้หน้าที่สามเนี่ยก็จะบอกว่าอย่างเงี้ยก็เรียกว่ารถมือเดียวเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันผ่าน เป็นมือที่สองนี่คือคนกลางก็คือทางบริษัท The Exclusive Motor เรา เรียกว่าแนะนำให้คุณลูกค้าเนี่ย ให้เขาโอนให้เรียบร้อยเลยนะแล้วของผู้ซื้อล่ะมีข้อเสียอะไรก็มีข้อเสียเช่นกันนะอย่างเช่นผู้ประกอบการอย่างพวกเราเนี่ยถ้าซื้อมาแล้วโอนลอยอย่างที่ผมบอกว่า เกิดโอนลอยเข้ามาแล้วเนี่ย รถคันนี้เนี่ย เช่นผู้ซื้อเกิด เอารถมาให้เรามีเอกสารให้เราครบหมดแล้วโอนลอยไว้เกิดผู้ซื้อเนี่ย ไปต่างประเทศ ไม่กลับมาเลย อันนี้เคสหยุมหยิมนะ โอ้ตามไม่เจอนะ เออตามไม่เจอเกิดสมมุติ เออตามไม่เจอแล้วมีเอกสารบางอย่างตกหล่น แล้วเฮ้ยต้องให้เซ็นหรือเอกสารหมดอายุเช่นใบบัตรประชาชนหมดอายุอย่างเงี้ย เฮ้ยตายแล้วทำไงดีต้องไปตามขอไม่มีอีกเจ้าตัวหายไปแล้วคนขายหายไปแล้วอันนี้ก็ กลายเป็นรถคันนี้มีปัญหาเลยเวลาจะขายโอนให้ไม่ได้เพราะว่าเอกสารไม่ครบถ้วนอย่างเงี้ยอันนี้ก็ถือเป็นเรื่องใหญ่นะเสี่ยงสำหรับผู้ประกอบการเช่นกันหรือเช่น ผู้ขายที่เอารถมาขายเกิดอันนี้ไม่ได้นะฮะเป็นข่าวมันเป็นเรื่องที่อาจจะเกิดขึ้นได้เช่นเกิดเสียชีวิตหรือทุพพลภาพอย่างเงี้ย แล้วเซ็นไม่ได้ละ เออ เสียชีวิตนี่ยุ่งเลยอ้าวแล้วรถคันนี้ผู้ ขายเสียชีวิตไปสองเดือนที่แล้วแล้วตอนนี้กลายเป็น เพิ่งมาโอนลอย ในอีกหกเดือนข้างหลังเนี้ย มันดูแปลกไหมอย่างเงี้ยมันก็มีปัญหาเรื่องการโอนเช่นกันเพราะฉะนั้นอันเนี้ยจะบอกก่อนเลยว่ามันเป็นผลเสียทั้งผู้ซื้อและก็ผู้ขายทั้งคู่ไม่ปลอดภัยทั้งคู่มันอยู่บนความเสี่ยงของทั้งผู้ซื้อและผู้ขายฉะนั้นจะให้ดีให้ถูกต้อง ผมแนะนำเลยนะครับ เวลาจะซื้อจะขาย โอนให้เรียบร้อยเลยนะเหมือนเหมือนที่ดินน่ะเวลาเราจะไปซื้อจะขายโอนให้เรียบร้อยเลยนะ มันให้จบกระบวนการนะอย่าไปแบบเสียดายเล็กๆน้อยๆนะแล้วสุดท้ายเนี่ยปัญหาใหญ่มันเกิดขึ้นมาเราแก้ไม่ได้ แล้วรถทั้งคันเนี่ยโอ้โหมูลค่าตั้งเท่าไหร่นะครับฉะนั้นอันเนี้ย เป็นจุดที่อยากจะแนะนำนะรวมถึงท่านคุณลูกค้าที่ท่านจะเอารถไปขายโชว์รูมป้ายแดงเช่นกัน อันนี้บางทีโชว์รูมป้ายแดงเขาไม่ได้ซื้อเองเขาก็เรียกผู้ประกอบการเต็นท์เนี่ยมาซื้อรถ ในโชว์รูมของท่านนั่นแหละ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาไปแลกรถกันก็ต้องดูให้ดีเอกสารครบถ้วนนะอ่ะเอกสารครบถ้วนอย่างเดียวไม่จบบางทีเราตื่นเต้นเรากำลังจะรับรถอยากจะรับรถป้ายแดงเราก็ไม่ไม่อาจจะแบบเอ้ยไม่ได้ดูเอกสารอะไรให้เรียบร้อยหรอก เราย้ำเข้าไปเลยตอนเน้นย้ำตอนที่จะทำซื้อขายเลยว่าโอนให้เรียบร้อยเลยนะครับอันเนี้ยผมว่า ปลอดภัยที่สุดนะสำหรับทั้งคุณลูกค้าเองแล้วก็ ผู้ที่นำรถเข้ามาจำหน่ายด้วยก็วันนี้คงจะเห็นภาพคร่าวๆนะครับว่าจริงๆอ่ะเอกสารมันก็มีอยู่เยอะแยะนะไม่ว่าจะเป็นหนังสือสัญญาซื้อขายหนังสือมอบอำนาจเนี่ยอย่างนี้ผมเตรียมมาให้ดูนะก็จะเป็นพวกเอกสารที่สำคัญที่เวลาเขาจะซื้อจะขายต้องใช้กันนะอย่างเนี้ยหนังสือมอบอำนาจหรือว่าจะเป็นเรื่องของหนังสืออ่านี่หนังสือมอบอำนาจนะครับแล้วก็สัญญาซื้อขายเนี่ยสำคัญนะอย่างเช่นตัวนี้สัญญาซื้อขายก็ต้องเป็นอันนี้เขาอาจจะแบบมีขายทั่วไปอยู่แล้วนะสัญญาซื้อขายหนังสือมอบอำนาจแล้วก็เอกสารจำเป็นเช่นบัตรประชาชน พวกอย่างเงี้ย ก็ดูให้เรียบร้อยดูให้ถี่ถ้วน ก่อนจะส่งมอบรถกันนะเพราะเราก็ขายรถเข้าไป แล้วก็อย่าให้เกิดภาระผูกพันระหว่างกันอันนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดก็วันนี้นะครับคิดว่าคงจะได้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะจากการเรื่องของโอนลอยถามว่าโอนลอย ดีหรือไม่ดียังไงคำตอบให้เลยว่าไม่ดีนะครับโอนให้เรียบร้อยอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ถูกต้องที่สุดนะครับก็อยากจะแนะนำให้คุณลูกค้านะครับเวลาจะทำธุรกรรมอะไรก็ดูเรื่องโอนให้เรียบร้อยแล้วกันนะครับก็วันนี้คิดว่า คุณลูกค้าคงได้ประโยชน์นะครับแล้วก็อยากจะให้ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe นะครับกดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาด เคล็ดลับทิปดีๆนะครับจากทาง Exclusive Motor ของเราซึ่งจะมีรายการเจาะลึกรถมือสองเนี่ยมาให้คุณลูกค้าได้รับความรู้ในทุกๆสองอาทิตย์นะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามครับแล้วพบกันใหม่อีกสองอาทิตย์หน้าสวัสดีครับ
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how.